จังหวัดราชบุรีจัดโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนที่ตำบลรางบัว อำเภอจอมบึง เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ผ่านมานะคะ ที่วัดรางบัว หมู่ที่ หก ตำบลรางบัว อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรี นายชวนชื่นบุญญานุศาสตร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี ได้เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้กับประชาชน หรือโครงการจังหวัดเคลื่อนที่ โดยหน่วยงานต่างๆในจังหวัดราชบุรี ทั้งหน่วยงานราชการ รัฐวิสาหกิจ ภาคเอกชน จะนำการบริการของแต่ละหน่วยงานมาให้บริการกับประชาชนถึงพื้นที่ ซึ่งจังหวัดราชบุรีกำหนดจัดโครงการดังกล่าวหมุนเวียนไปในทุกอำเภอ โอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรียังได้เป็นประธานในการทอดผ้าป่าสามัคคี เพื่อนำรายได้มอบให้แก่วัดรางบัว จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ ยังได้กล่าวกับประชาชนตำบลรางบัว โดยขอให้ร่วมมือกันรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสถาบันพระมหากษัตริย์ และในช่วงฤดูแล้งนี้ ขอให้ทุกคนใช้น้ำอย่างรู้คุณค่า ไม่เพิ่มความร้อนให้กับอากาศ โดยการไม่เผาตอซัง เผาขยะ และเผาป่า และขอให้ทุกคนร่วมกับอำเภอจอมบึง แก้ไขปัญหายาเสพติด เช่น การแจ้งเบาะแสผู้ค้าผู้เสพเป็นต้น นอกจากนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีนะคะ ยังได้มอบทุนการศึกษาจำนวน ยี่สิบหก ทุน พร้อมทั้งมอบเครื่องอุปโภคบริโภค ให้แก่ประชาชนที่ยากจนจำนวน สองร้อย ชุดอีกด้วย สำหรับตำบลรางบัวอำเภอจอมบึง มีทั้งหมด สิบห้า หมู่บ้าน พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นที่ราบสูง และลาดเชิงเขา ราษฎรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ทำนา ทำไร่ และเลี้ยงสัตว์ ซึ่งประสบกับปัญหาขาดแคลนน้ำในการทำเกษตรกรรม และยังไม่มีไฟฟ้าใช้ครอบคลุมทุกครัวเรือน จึงต้องการให้ทางราชการช่วยเหลือ และแก้ปัญหาดังกล่าวให้ด้วย
อ่าก็ได้แล้วก็มาเจาะถ้ำ
ท่านต่อไปนะครับ นายณรงค์ศักดิ์เฉลิม
แนวทางแก้ไขนั้นก็คงจะ ต้องมีการบูรณาการของ